สำหรับท่านที่ใช้งานเครื่อง Sunmi T สอง Lite นะครับ แล้วเกิดปัญหาว่ามันไม่พิมพ์ลิ้นชักไม่เด้งนะครับ ตอนนี้เจอ Server ของ Loyverse POS เนี่ยเขาอัปเดตนะครับทำให้เครื่องพิมพ์เราหายไปนะครับ วิธีแก้ไขง่ายมากเราไปเพิ่มเครื่องพิมพ์ครับทำตามนี้เลยนะครับ ให้เข้าเมนูด้านบนนะครับในแอป Loyverse POS นะครับ ตรงนี้เข้าเมนูการตั้งค่าครับ จะเห็นว่าเครื่องพิมพ์มันหายไปนะครับ ให้เรากดบวกนะครับ เพิ่มเครื่องพิมพ์ขึ้นมา ตั้งชื่อเครื่องพิมพ์ของเราครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะฮะ เช่น printer นะครับ รุ่นของเครื่องพิมพ์ให้เลือกเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ที สอง Lite เลือกเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ เครื่องพิมพ์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Nita รุ่น ดี สามร้อย เอ็ม นะครับส่วนใหญ่ตัวนี้ การเชื่อมต่อให้เลือกเป็น ยู เอส บี ครับ เครื่องพิมพ์แบบ ยู เอส บี อีกแบบนึงเนี่ยเลือกอุปกรณ์ให้กดนะครับ มันจะมีรายการของเครื่องพิมพ์ให้เลือกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นอันเดียวแหละ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ แปดสิบมิลลิเมตรเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จรับบิล แล้วก็เปิดใบเสร็จอัตโนมัตินะครับ กดทดลองพิมพ์สักทีนึงครับ จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดตกลง นี่ครับ ลิ้นชักก็จะเด้งเครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์แล้วนะครับ อย่าลืมกดบันทึกนะครับ กดบันทึกด้วยครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่หน้าขายกันนะครับ ลองขายสักอันสองอันนะครับชำระเงินนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยลิ้นชักก็จะเด้งอัตโนมัตินะครับ เครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ